สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราไปทะเลกันอีกแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปเที่ยวนะคะ เราไปเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัชยาพัฒน์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุคนทิพย์ค่ะ จากมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ วันนี้เราจะไปโรงแรมการ์เด้นชีวิวกันค่ะที่ชลบุรี
Wow.
เพื่อไปบรรยายหัวข้อการใช้เทคโนโลยีสำหรับคนวัยหลังเกษียณกันนะคะ ถึงที่พักแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าวิวดีมากๆเลยค่ะทุกคน ที่โรงแรม Garden Sea View นะคะ ก็จะราคาห้องประมาณ 2,000 บาทขึ้นไปนะคะ แล้วแต่ห้องค่ะ ราคาจะไม่เท่ากันนะคะทุกคนเข้ามากันแล้วนะคะ พี่ๆก็ดูแลเราดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็entertain บุคลากรประกันสังคมดีกันมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะ อาจารย์ของเราก็จะไปบรรยายหัวข้อที่รับเชิญมานะคะ ก็จะเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีนะคะ ว่าณตอนนี้มีแอปพลิเคชันที่สามารถทำเงินให้เราได้แค่เราเล่นมันเป็น แล้วก็เรียนรู้กับมันนะคะ เราก็จะสามารถหาเงินจากแอปนั้นๆได้ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดแอป TikTok นะคะ แล้วก็แอปสีฟ้ากันค่ะ เนื้อหาที่อาจารย์จะพูดในวันนี้นะคะ ก็จะมีชีวิตเทคโนโลยีและโซเชียลแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์รู้ให้ทันเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ 5 เรื่องสำคัญที่ต้องเตรียมพร้อมหลังวัยเกษียณนะคะ 1 ก็จะมีด้านสุขภาพ 2 ด้านสังคม 3 ด้านเศรษฐกิจความมั่นคง 4 ด้านที่อยู่อาศัย 5 ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ แล้วอาจารย์ก็ให้เราไปบรรยายเกี่ยวกับ TikTok ค่ะทุกคน คือตื่นเต้นมากๆ
สีฟ้าๆอันนี้คือการติดแฮชแท็กค่ะ
เวลาใคร search ก็จะเห็นตรงเนี้ยค่ะ
อันนี้ยอดวิวประมาณ500,000กว่าวิว
ใช่ค่ะคือคนดูค่ะ500,000กว่าคนต่อครั้งอะนะคะที่ดูกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีบางคนเขาแบบทำไม่ได้เขาก็จะมิ้นเราสามารถไป ดึงสินค้าของเขามาติดในตะกร้าของเราได้ แล้วเราก็โพสต์คลิปค่ะ แล้วก็ติดตะกร้า พอมีคนสนใจนะคะ คนเขาก็จะซื้อแล้วเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นค่ะในคลิปนั้นๆ
มะปรางว่ามันโชว์ในมือถือไม่ได้ใครอยากเห็นก็ขอดูจากมะปรางได้นะคะใน TikTok ก็จะมีตะกร้ามะปรางก็ขายได้ไปหลายชิ้นอยู่ได้ค่าคอมไปหลายชิ้นอยู่จากคลิปที่ทำเพราะว่าหลังๆน้องก็จะรีวิวด้านไอทีเนาะเป็นคลิปรีวิว
ใช่ค่ะ เป็นในหน้า TikTok ก็ได้ เราไปเพิ่มหรือเราไปซื้อสินค้าของเขามาก่อน แล้วเราก็มารีวิวว่าเอ๊ะมันดียังไงนะคะ แบบอัดคลิปวิดีโอรีวิวเลยค่ะ พอจากนั้นนะคะ เราก็เอาคลิปของเขาอะมาโพสต์แล้วเราก็ใส่ตะกร้า พอมีคนสนใจ แล้วเราก็จะได้ในตรงส่วนนั้นเป็นเงิน
ก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ ทุกคนเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยปกติก็จะพูดหน้าห้อง แต่ว่าวันนี้แบบมีประโยชน์มากๆเลยทำตัวเองให้มีประโยชน์นะคะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ที่เชิญให้เราไปด้วยเนาะขอบคุณมากๆค่ะ มีผู้ใหญ่หลายคนอยากลองเล่น TikTok กันเยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อหารายได้เสริมให้กับหลังวัยเกษียณที่สามารถทำเงินให้กับเราได้ งานวันนี้ก็จบแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปทานข้าวกันค่ะ ทุกคนจะบอกว่าโรงแรมวิวดีมากๆ คือราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ทุกคนพอเอื้อมได้เนาะกับข้าวในวันนี้ของเราค่ะ ทุกคนเป็นไงน่ากินไหมนี่ก็ดีนะคะ เลี้ยงดีมากๆเลย อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะกลับมอกันแล้วนะคะ อาจารย์ก็ให้ไปถ่ายรูปเล่นเนาะก็คืออาจารย์ก็ใจดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นกันค่ะ โรงแรมที่นี่วิวดีมากๆเลยอ่ะพูดวิวดีมา10กว่ารอบแล้วก็วิวดีจริงๆอ่ะติดทะเลด้วยค่ะทุกคนฝรั่งเยอะมากๆเลย ไปค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูทะเลกันนะคะ หันไปทางซ้ายมือก็จะเจอปราสาทสัจธรรมนะคะ ราคาเข้าต่อคน 500 บาทค่ะทุกคน วัดสูงสุด 20 ชั้นเลยนะคะทุกคน แล้วก็แกะสลักมือด้วย เป็นไม้ทั้งวัดเลยนะคะ
สรุปกันค่ะ วันนี้ที่เราได้เป็นผู้ช่วยวิทยากรเราได้อะไรบ้างนะคะ 1. เราได้ทั้งความรู้และประสบการณ์นะคะ 2. เราได้เป็นผู้บรรยายค่ะ ซึ่งเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ ก็ฝึกความกล้าในตัวเองค่ะ 3. เราได้มีความรู้เพิ่มขึ้นนะคะ จากวิทยากรที่บรรยายในหัวข้อต่างๆค่ะ 4. เราได้เปิดโอกาสให้แก่ตนเองนะคะ เพื่อจะได้เห็นได้ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยเห็นไม่เคยทำนะคะทุกคน
5. ได้รับโอกาสเราก็ควรคว้าไว้นะคะทุกคนเพื่อเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ และเพื่อให้ตัวเองได้มีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ 6 ได้เพื่อนใหม่ค่ะ จะเป็นเพื่อนในมหาลัยเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าอยู่คนละสายกันนะคะ ก็สามารถพูดคุยกับเพื่อนๆได้ ก็ได้เพื่อนใหม่มานะคะ ตอนนี้ปางก็กำลังหาที่ฝึกงานอยู่นะคะ ถ้าผู้ประกอบการท่านไหนสนใจทัก inbox ปางมาได้นะคะ ให้ปางทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ TikTok ก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นเกี่ยวกับตัดต่อกราฟิก ปางทำได้หมดเลยนะคะ หรือจะเป็น Digital Marketing ก็ได้นะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับไปมหาลัยราชมงคลธัญบุรีกันนะคะทุกคน ไว้เจอกันที่มอค่ะ ก็เสร็จงานไปอีกหนึ่งงานนะคะ เป็นการเพิ่มประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ ถึงมหาลัยแล้วค่ะ